สวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
แม่แอน
สวัสดีค่ะน้องเกด น้องกาย
แล้วก็เบบี้เกนด้วยนะคะ
เย
วัน้นี้นะคะเรามีกล่องที่ส่งมาจากทาง Google นะคะหรือว่าทาง
Google นะคะ
YouTube นั่นเองนะ
ใช่แล้ว
กับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโครงการดีๆของเขานะคะที่ชื่อว่า
ค่ะ
Be
Be
อินเทอร์เน็ต Awesome ค่ะ
Internet Awesome
นะคะหรือการที่แบบเราจะทำยังไงให้ใช้อินเทอร์เน็ตให้เจ๋งนะคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราต้องบอกก่อนเลยว่ายุคนี้สมัยนี้เราหลีกเลี่ยงการใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่าเรียกว่าเป็นสังคมออนไลน์เลยก็ว่าได้นะคะ
ก็มันเป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์มากแต่ว่า อีกทางหนึ่งนะคะถ้าเราใช้ไม่ดีนะคะมันก็จะเป็นโทษได้นะคะเราจะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยหมดอนาคตเพราะอินเทอร์เน็ตก็มีนะคะซึ่งเขาก็ทาง
มันก็เป็นโทษได้เหมือนกัน
Google หรือทาง YouTube เนี่ยเขาก็เลยแลเห็นปัญหาตรงนี้แล้วก็ จัดทำโครงการดีๆอย่าง Be Internet Awesome เนี่ยนะคะซึ่งเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นเว็บไซต์ให้นะ
อืม
คะตรงนี้นะมีทั้งข้างในเนี่ยจะมีทั้งสาระต่างๆแล้วก็มีเกมให้เล่นกันด้วยสนุกๆซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาแชร์มุมมองของเรานะรวมถึงจะมาเล่นเกมให้ดูกันด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ว่าสนุกแค่ไหนนะชวนกันไปเล่นแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้นะคะทางโครงการ Be Internet Awesome เนี่ยเขาก็แบ่งประมาณหัวข้อมาเป็นสัก 5 อย่าง
ห้าหัวข้อด้วยกัน
นะคะก็คืออย่างแรกแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า smart นะคะก็คืออะไรครับ
คิดก่อนแชร์
ใช่
คิดก่อนแชร์นะ
แชร์นะคะ
ถูกต้องนะคะ
คือเดี๋ยวนี้ข้อมูลข่าวสารทุกคนมีเยอะเนาะ
ถูกไม่ว่าจะเรื่องจริงเรื่องเฟกเรื่องแต่งเรื่องแบบว่าทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรประมาณ
บางทีนะพ่ออินเคยอ่านอะแบบส่งไลน์กันอะ forward มา
ถูกต้อง
ก็เราก็อ่านเอ๊ะจริงไม่จริงนะพอมาดูอีกทีอ้าวข่าวลวงก็มี
อ้าว ใช่เพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่เราจะแบบว่าส่งต่อหรืออะไรเงี้ยเราต้องพิจารณาว่าข่าวนั้นมันน่าเชื่อถือหรือเปล่าโดยอาจจะต้องพิจารณาถึงแหล่งข่าวที่มาอะไร
อะไรอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้อง ใช่นอกจากนี้นะคะคิดก่อนแชร์ยังรวมถึงว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่เราควรแชร์ไหม
ถูก
นะคะมันแชร์ควรจะแชร์กับใครกับเพื่อนกับพ่อแม่
ใคร เลย
ครอบครัว
ครอบครัวหรือว่า
กับสังคมส่วน
บางทีก็ไม่ต้องควรแชร์เลยก็มี
สาธารณะ
ถูกต้อง
ควรจะต้องเก็บเป็นความลับนะอ่ะอย่างอันที่สองนะคะอันนี้เนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ alert ก็คือไม่ตกหลุมพรางกลลวง
หลุมพรางกลลวงนะคะ
บางทีนะคะพ่ออินเคยได้รับอีเมลนะเขาบอกว่าคุณเนี่ยโชคดีมากได้รับเงินหลายสิบล้านบาท
อืม
แต่คุณช่วยส่งไป
ก็ใช่ยืนยัน
คิดว่าเป็นเรื่องจริงไหม
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงใครจะอยู่ดีจะมาให้เนาะบอกถูกลอตเตอรี่นู่นนี่บางทีเนี่ยพอเราส่งกลับไปเขาอาจจะล่อลวงเราจะเอา
ใช่
password อะไรบางอย่าง
หรือบางทีนะคะเด็กๆอาจจะเห็นว่ามันมีเกมฟรีมากมายให้เราใส่รหัสใส่ password ใส่เบอร์โทรใส่ข้อมูลที่เป็นความลับความเป็นส่วนตัวของเราเงี้ยอันนี้ก็
เสร็จแล้วก็ไปแฮ็กเรานะ
ไม่ควร ต้อง
บางทีของฟรีเนี่ยก็ต้องดูดีๆว่ามันฟรีจริงไม่ฟรีไม่จริง
ใช่ค่ะ หนูก็เคย
ใช่
นะ
ได้รับอีเมลมาในมือถือหนูนะคะแบบกรุณาหมุนแล้วกรอกอีเมล
ค่ะ
password ว่าแบบคุณคือคนโชคดีอะไรอย่างนี้หนูก็แบบ
จริงๆแล้วเขา
ลบไป
ล่อลวงเอา password เราไป
ถูก
ใช
เนาะเนี่ยเราก็ต้องไม่ตก
่
หลุมพรางกล
เป็นหลุมพรางของกลลวงนะคะ อย่างต่อมานะคะเขาเรียกว่า strong strong ก็คือเก็บ
ข้อมูลไว้ให้เป็นความ
ข้อมูลไว้เป็นความลับ บางอย่างนะ อย่างเช่นนะ
Secret
ข้อมูลส่วนตัวอย่างเราเลขบัตรประชาชนเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเลขพาสปอร์ตหรือว่าเลขที่บัญชี
แล้วก็พวก password ต่างๆใช
password ต่างๆ ไม่ควรให้ใครรู้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะกลับมาย้อนมาเป็นภัยกับเราได้
่ ถูกต้อง
รู้ไหมบางทีเขาก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย เธอช่วยกรอกตรงนี้หน่อยนะ แล้วก็มีช่องอะไรมากมาย เราต้องเขาเรียกว่าเก็บข้อมูลให้เป็น หรือว่าบางทีเรามีเอกสารทางราชการ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรแชร์ลงไปในโซเชียลมีเดียนะ
ใช่
ใช่แบบ
คะ
Facebook อะไรอย่างงี้
คือถ้าจะแชร์อาจจะต้องแบบเซ็นเซอร์พวกเลขที่สำคัญสำคัญ
ที่สำคัญสำคัญนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะ ตกเป็นผู้เสียหายในอนาคตก็ได้นะคะ
ใช่
อย่างงั้นต้องเก็บรู้จักเก็บความลับให้ดีอ่ะต่อไปค่ะกายหยิบค่ะ
ต่อไป เป็นคนดีเท่จะตาย
เป็นคนดีเท่จะตายหรือคายนะคะก็คือเวลามันก็มีเรื่องเยอะแยะมากมายในอินเทอร์เน็ตนะเนาะบางคนเขาก็ต้องการความช่วยเหลือโพสต์ขอบริจาคนะคะขอคนหายหมาหายแมวหายนะ
เห็นตา ยนะ ใช่
ก็ช่วยเหลือกันช่วยกันแชร์นะคะบางทีเราไม่ได้ช่วยเขาเต็มจริง ๆ แบบเต็ม 100%หรอก แต่ว่าการช่วยแชร์ไปเนี่ย
แต่เราสามารถเป็นกระบอกเสียงอีกเสียงหนึ่งที่
ใช่กระจาย
จะส่งต่อให้เขาเจอแบบว่าหรือเป็นประโยชน์กับคน
ข่าวสาร ช่วยเหลือเขาหรือแม้กระทั่งนะเพื่อนๆเรากำลังแบบ
ได้
โอ้ยหมาตาย <laughs> อย่างเงี้ยเราก็ไปกดไลค์หรือว่ากด sad อะไรอย่างงี้ให้กำลังใจไม่เป็นไรหรอกหรืออะไรอย่างนี้เขาได้เนาะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะอันสุดท้ายหยิบหน่อยค่ะนะ อันสุดท้ายเรียกว่า brave นะคะ หรือว่า
สงสัยเมื่อไหร่ก็ถาม
สงสัยเมื่อไหร่ก็ถามได้นะคะ
ใช่ค่ะคนเราเนี่ยต้องบอกว่าอย่าอายที่จะถาม
อันนี้ก็เป็นประโยชน์ ไม่มีใครรู้ทั้งหมด 100% หรอกว่าอะไรอะไรนะคะ
ถูกต้อง
ดังนั้นเนี่ยการเรียนรู้ต้องอยู่ตลอดชีวิตนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
เราก็สามารถหาข้อมูลได้นะคะ หรือว่าสอบถามนะคะ หรือไม่ว่าอะไรก็ตามมีข้อมูลที่เราเข้าถึงได้เสมอ
อย่าทำตัวเป็นคนน้ำเต็มแก้วว่างั้นเถอะ
ทำไมครับมันจะได้ไม่หิวน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราต้องแบบว่าพร้อมเรียนรู้พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมออะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคค่ะ แล้วก็ในที่นี้นะคะ ก็พ่ออินก็จะรู้สึกว่า โครงการเขาเนี่ยมันยังมีสื่อต่างๆนะคะ ก็คือในเว็บไซต์ที่บอกไปเนี่ยนะคะข้างในเนี่ยจะมีข้อมูลต่างๆ นอกจากนี้นะคะ ยังมีเกมให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะได้
โอ้
เรียนรู้ผ่านการเล่นดีไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมดูดิว่าเขามีเกมอะไรกันบ้างปะ
ใช่ค่ะเบบี้เกนอยากเล่นแล้ว
เบบี้เกนน่าจะเล่นไม่ได้นะ อ่ะมาช่วงที่เราจะพาเข้าไปใน การเล่นเกมแล้วกันนะคะ ก็ search ง่ายๆนะใน Google เนี่ยแหละค่ะว่า Be Internet Awesome นะคะเขาก็จะขึ้นเว็บไซต์ขึ้นมาในอันดับแรกเลยนะคะ ก็จะมีอะไรมากมายแหละ ก็สามารถอ่านได้มีการ ให้ข้อมูลสาระต่างๆเนาะก็ไปลองเล่นกันได้ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกันเราไปเกมแรกเลยดีกว่าดีไหม นะก็เข้ามาได้นะคะ เกมแรกอ่ะ สีอะไรอ่ะแม่น้ำแห่งความเป็นจริงเหรอ
สีแดง นี้
แล้วก็มี ภูเขาแห่งความจริงใจอ่ะเล่นเกมนี้ก่อนละกันเนาะอันนี้ใครจะเล่นคะ
เก๋
เจจะเล่นนะฮะ
คือเมื่อวานลองเล่นแล้วนะคะก็คือ
ใจกลางเมืองที่เต็มไปด้วยภูเขาของอินเทอร์แลนด์
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเกมที่สื่อว่าเราจะสามารถแชร์
คือสถานที่ที่ใครต่อใคร พากันมาพบปะพูดคุย
หมายถึงว่าการส่งข้อมูลเนี่ยไปถึงกลุ่มเป้าหมายต่างๆสีน้ำเงินนี้ก็คงจะต้องแบบยิงเนี่ย
ยิงสะท้อนกระจกไปนะคะ
สะท้อนกระจกนะเลเซอร์ไปนะ
ด่านแรกอ่ะมันจะง่ายค่ะแต่ว่าตอนหลังๆนี่แบบยากมาก
โดยที่ ง่าย โดยที่นะฮะเขาก็จะมีเป้าหมายให้อ๋ออันนี้เป็นข้อความที่เหมาะกับเพื่อนนะเพื่อนสีเขียวอาจจะรับเฉพาะแค่เพื่อนนะฮะห้ามไปให้คนภายนอกเห็นหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องมานั่งคิดกันใช่ไหมกายเล่นเกตยิงทีเดียวได้4ตัวเลยเหรอ ฮะโอ้โห
หนูยิงทีเดียวได้เป็น6
เก่งมากเลยอ๋อฉันรู้ว่าผู้ปกครองสีอะไรสีน้ำเงินเหรอ
สีฟ้า
ได้ไหม ไปทางไหนดีนะ โอ้โอ้จริงด้วยโอ้อันนี้ก็คือตัวอย่างเกมแรกเนาะเกมต่อไปนะคะเรียกว่าหอคอยแห่งขุมทรัพย์อันนี้เกมนี้กายจะเป็นคนเล่นนะคะหอคอยแห่งขุมทรัพย์นี่เกี่ยวกับอะไรคะ
ก็จะเป็น
เป็น
เราจะต้อง
ต้องหลีกเลี่ยงแฮกเกอร์ให้ได้
นี่ต้องกายเก็บข้อมูลเต็มเลยค่ะอุ้ยกระโดดหลบแล้วฮะโอ้
ใช่ จะบอกว่าเกมนี้สนุกนะหนูชอบ
กระโดดหลบจดหมายทำไมล่ะคะ
ก็
สองอย่างไหนลองชนดูได้ไหม
แฮกเกอร์ก็จะขโมยไปข้อมูลไป
ไหนลองชนดูให้หน่อยดิ โป๊กสมมุติว่ามีการชนนะฮะอ๋อเสียจดหมาย
ใช่มันจะ
อ่ะขอเล่นหน่อย
ไปแฮกเกอร์เหรอ
ม
อันนี้ก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมให้เก็บให้ครบ6ใช่ไหมโทรศัพท์เหรอ
ี เมื่อกี้ก็6อุปสรรคเยอะ
อ๋อให้ไปทางอุปสรรคอ้าวโตชน <laughs> ชนอ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างเกมที่2นะคะเดี๋ยวเรามาดูเกมที่3กัน เอาละค่ะเกมต่อมานะเป็นเกมสีเขียวและอาณาจักรแห่งความเมตตานี่ใครจะเล่น
หนู
อีกแล้วเหรอ
เอ้า
เอาขอเริ่มก่อนจะ
เกมนี้ให้กายเล่นเดี๋ยว โอ้ ไปกด love เหรอเนี่ย
กายเติมทีละ1หัวใจหนูเติมที3หัวใจ
เหรอ
ไม่เปลือง
อ่า โอ้หัวร้อนใหญ่เลย โอ้ยไม่ต้องเอียงตัวนะฮะเวลากระโดด
กระโดดไปบนปุ่มเพื่อขัดขวางตัวสร้างปัญหา
มันไม่ช่วย
และปกป้องนักท่องโลกอินเทอร์เน็ตคนอื่นๆจากเรื่องไม่ดี
อุ้ยมีตัวปัญหาค่ะ อ๋อมีตัวปัญหาเหรอฮะ ตัวปัญหาแล้วทำไงอ่ะ
ล่อมันล่อมันแล้วเราก็
อ๋อขังมันไว้เหรอฮะกดปุ่ม
ขังแล้วเราก็จะต้องกลับขึ้นไปฝั่งนู้นนะคะ
อ๋อโอ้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 เพลิดเพลินดีจังเลยเนาะ
เราต้องกลับ
พี่กายเลือกเกมนี้เพราะเกมนี้สนุกสุด
อ๋อก็จะมีด่านให้เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่มันจะมีทั้งหมด
อ่ะก็ผ่านแล้ว
ต้องกดโอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เกมเล่นสนุกเล่นเพลินดีเหมือนกันนะคะก็ลองเล่นกันได้นะแห่งความเป็นจริงอ๋อ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเกมตอบคำถาม
สายน้ำ
แม่น้ำที่ไหลผ่านอินเตอร์แลนด์เนี่ยเต็มไปด้วยข้อเท็จจริงและเรื่องสมมุติ
แม่น้ำที่ไหลผ่านอินเทอร์แลนด์ เต็มไปด้วยข้อเท็จจริงและเรื่องสมมุติ
ซึ่งเป็นแกนโกงเท่านั้นเราจะทำยังไงก็จะมีให้ตัดสินใจเนาะว่าจะเอาอะไรดี ทำไงดีคะ
นั้น
รายงานดีไหม รายงานให้เป็นสแปมดีไหมไม่คลิกดิใดๆก็ถูกแล้วไงเป็นคน
ไม่
เออ
โกงสแปมรายงานว่าเป็นสแปม
สแปม
คนอื่นจะได้
ไม่เข้าใจของ
สแปมก็คือว่าเหมือนกับว่าเรารายงานว่าอันนี้เป็นเมลไม่ดี คนอื่นจะได้ไม่โดนด้วยเข้าใจป่ะถ้าเราแค่ลบไปอย่างเดียวเนี่ยไอเมลนี้ก็อาจจะไปถือคนอื่นได้ เนาะ
แต่มันจะยากขึ้นเพราะว่า
อีเมลใดเหมือนอีเมลของบุคคล
มันจะมีเวลา 15 วินาทีในการขีดแล้วตอนนี้
เออ อีเมล ไหนลองดูซิอันนี้เหมือนไหม อันนี้เหมือนไหม อันนี้ไม่เหมือนเพราะว่า Gmail ไม่เหมือน อันนี้ถูกต้องอันโอ้โหเกตเล่นเร็วมากเลยนะดูเร็วมาก
ไม่มีเสียงเรือสำราญ
ว่าอะไร
โอเค รอด
ผ่านละก็จะมีคำถามอย่างนี้ให้เด็กๆเล่นไปเรื่อยๆซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราก็อาจจะขอตัวเนาะว่าให้ประมาณเท่านี้เพราะว่ามันเริ่มยาวแล้วนะคะก็ใครที่อยากจะเล่นนะคะก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Be Internet Awesome ได้
Be Internet Awesome
search ใน Google ค่ะขึ้นเลยเนาะนะวันนี้เราลากันไปก่อนดีกว่านะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆก็ขอขอบคุณ Google แล้วก็ YouTube ด้วยที่ส่ง โครงการดีๆมาให้เราเนาะอย่าลืมกันค่ะไปเล่นกันนะเอาวันนี้ลาบายไปก่อนดีกว่าค่ะลากันไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย